สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วกับช่องนานาชวนชิมจ้า มื้อนี้พากินก๋วยเตี๋ยวไก่จ้าพี่น้อง นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็ใส่หมูนุ่มจ้า ใส่หมูนุ่ม แล้วก็ใส่ลูกชิ้นเอ็นเด้อจ้าพี่น้อง กะเฮ็ดกินจ้าพี่น้อง ตามใจฉันคือเก่าละจ้า มีหยังกะใส่ ตื่นแต่เช้าละจ้าพี่น้อง สูตรเก่า ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดกับข้าวกินจ้า ก๋วยเตี๋ยวซื้อไก่ โครงไก่มาต้มน้ำซุปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็หมักหมูนุ่มใส่นำจ้า เทิงไก่ เทิงหมู เทิงลูกชิ้นเอ็นจ้าพี่น้อง ผักนี่ก็มาเป็นถาดละจ้าพี่น้อง มีถั่ว มีถั่วงอกจ้า มีสลัดโหระพา แล้วก็กับที่เด็ดของเฮาเลยคือกะปิจ้าพี่น้อง ขาดบ่ได้ กินก๋วยเตี๋ยวต้องมีกะปิเด้อจ้า จั่งแซ่บ มาจ้า มากินนำกันจ้า หากะเฮ็ดแล้วหว่างหั้นนี่จ้า พี่น้องก็เลยกินเลยจ้า นี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นเอ็นจ้า แซ่บ เต็มถ้วยเลยจ้าพี่น้อง เส้นเหนียวดีดี อันนี้ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็ปรุงเลย ครับ ถั่วจิ้มกะปิ กับผักสลัดจ้าพี่น้อง <coughs> เส้นเหนียวดีๆ จ้า คำใหญ่ๆ ครับ หมูนุ่มจ้ะหมักแต่เช้า แซ่บแซ่บ ผักสลัดจิ้มกับกะปิกินเลย ซื้อมาเฮ็ดเอาจ้าพี่น้องแบบว่าเราอยากใส่อันใดเราก็ ใส่อันนั้นจ้าตามใจฉันเลย อยากใส่ทั้งไก่ทั้งหมูก็ได้จ้าพี่น้อง อันนี้เอาโครงไก่มาต้มอันน้ำซุปเด้อจ้าพี่น้องโครงไก่มาต้มน้ำซุปกับหมักหมูใส่ ลูกชิ้นก็ตามใจฉันจ้าเอาลูกชิ้นเอ็น ครับ ผักก็มาเป็นถาด กินก๋วยเตี๋ยวผักหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องจังแซ่บ ครับ ปรุงเผ็ดๆคือเจ้าคือเก่าละจ้ะพี่น้อง เป็นคนมักกินเส้นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เฮ็ดกินเองนี่ก็กินได้หมดมื้อจ้ะเฮ็ดหลายพร้อม ครับ ครับ สลัดคุยกับกะปิเลยจ้ะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ลูกชิ้นเอ็นจ้า ซดน้ำแซ่บๆ ครับ กระเทียมเจียวกระเจียวเองจ้าพี่น้อง ซื้อไอ้ถั่วป่น <laughs> ถั่วป่นมาใส่นำจ้า กินก๋วยเตี๋ยวใส่ถั่วป่นเนาะจ้าพี่น้องจั่งแซ่บ กระเทียมเจียวกระเจียวเองแล้วมันหอมๆจ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บ โครงไก่ ได้แห่นนำจ้าพี่น้อง ซื้อโครงไก่มาใส่นี่บ่แม่นหยังเด้จ้ะ เป็นคนมักแห่น กระดูกอ่อนแบบแซ่บ หมูนุ่มกะหนัก หมักไว้แต่เช้าจ้ะพี่น้อง แซ่บ เฮ็ดกินง่ายๆจ้ะพี่น้อง ว่าจะมีเครื่องครบ เฮ็ดกินง่ายๆ โครงไก่ตอนใหญ่ๆ ครับ ลูกชิ้นเอ็น เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ต้องให้ลูกชิ้นแซ่บนะจ๊ะพี่น้อง หมูนุ่ม แซ่บ กินเส้นแต่เช้าเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ของมัก แล้วก็กินได้หมดมื้อจ้ะ กินหมดถ้วยหนึ่งอะ โครงไก่ไว้ทาเห็น น้ำเย็นๆ คลิปนี้กะ บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้องกะอันมาชวนอันพ่อแม่พี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อจ้าพี่น้องก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรใส่ทั้งหมูหมูนุ่มใส่ทั้งไก่ล่ะจ้าพี่น้องพอได้แห้งจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ขอขอบคุณค่ะขอบคุณไอ้คนที่มาติดตามทั้งใหม่ทั้งเก่าเด้อจ้าพี่น้องคอยแบบว่าคอยมาคอมเมนต์คอย ติดตามคอยให้กำลังใจช่องนานาชวนชิมจ้ากะขอแบบว่า กะสิพัฒนาการไปให้ดีๆเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้องช่วงนี้ก็บ่ทันได้พาถ่ายนอกสถานที่จ้าเพราะว่ามันโรคระบาดเนาะจ้าพี่น้องช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพเจ้าของแน่จ้ากะถ่ายอยู่แต่ในห้องล่ะจ้าพี่น้องก็ขอขอบคุณค่ะขอบคุณคนที่มาติดตามทั้งใหม่ทั้งเก่าทั้งมาคอมเมนต์คอยให้กำลังแรงใจช่องนานาชวนชิมเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ